SunitJo Travel Channel YouTube ครับ โอ้ร้านยำมะม่วงที่เตะตาอีกแล้วครับ เตะตาสะดุดตาอีกแล้วครับ ร้านอะไรที่แบบอลังการอลังการวันนี้ผมชอบถ่ายให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับ เป็นร้านยำ มะม่วงนะฮะ ยำแซลมอนนะครับ ปูม้าตัวละ20 บาทเท่านั้นเองนะครับนี่ครับเมนูเริ่มต้นที่50 บาท60 บาทเองนะไม่แพงนะครับ นี่ครับปูม้าตัวละ20 บาท แบบไหนเอ่ยไปส่องดูดินี่20 บาทจริงหรือเปล่ามาดูกัน อ้าวนี่ไง20 บาท ใช่ไหม เคยซื้อกี่ครั้งแล้ว
ค่ะอันนี้หนูเพิ่งซื้อร้านนี้ครั้งแรกค่ะ
เคยซื้อกี่ครั้ง เหรอ อ๋ออันนี้เป็นปูม้านะเนี่ยเป็นปูม้าแท้ๆเลยไม่ใช่ปูม้าแบบ เขาเรียกอะไรปูกล่องนะไม่ใช่ปูกล่องด้วยเป็นปูไซส์เล็กนะ นี่ครับ ใครอยากได้กี่ตัวก็หยิบใส่ตะกร้าเลยเนาะนี่ครับตัวละ20 บาท แล้วสั่งไปกี่ตัวครับ
หนูสั่งไป5 ตัว
สั่งไปแล้วใช่ไหมไหนกำลังทำอยู่ใช่ไหม โอ้5 ตัว 100โอ้5 ตัว 100อ่ะ ก็โอเคนะ ช่วงนี้ปูอาจจะถูกนะครับเพราะว่าปูตัวใหญ่ไซส์ใหญ่เนี่ยผมเช็คมาแล้วโลละ200เองนะออกจากแพนะครับ คนนี้ก็น่าจะถูกนะเพราะช่วงนี้คนกินปูน้อยลงเพราะว่า เขาบอกว่าของทะเลมัน คนกินน้อยลงนะเพราะว่ามันเป็นช่วงโควิดด้วยอะไรด้วยเนาะทำให้ของพวกนี้ราคาถูกลงนะฮะก็เป็นผลดีกับผู้บริโภคนะครับจะได้กินยำแซ่บๆแล้วก็ กินยำอะไรที่ราคาประหยัดนะฮะ นี่ครับอันนี้ไม่ใช่ยำปูม้านะยำปูม้าสักครู่นะฮะโอ้ที่นี่เขาจะมีพวกยำวุ้นเส้นด้วยนะ ยำวุ้นเส้นยำมาม่านะฮะ แล้วก็ยำทะเลยำสุกก็มีนะยำแบบ ยำดิบๆก็มีนะฮะนี่ครับ นี่
ใส่ปลาร้าไหมนะคะ มาขอบคุณนะคะ
ปูม้าสับปะรดไหมจ๊ะ
ใส่ถุงนะคะ ลูกค้า ใส่ถุงนะคะ เผ็ดน้อย
โอ้ นี่100เดียว ถุงเบ้อเร่อเลยนะ โอ้กินกี่คนครับเนี่ย กินกี่คนสองคนนะ โอ้ สุดยอดเลยนี่นี่คนสั่งนะ ขอบคุณครับนี่ฮะ ถุงเบ้อเร่อเลย100 บาท
ไหลบัวปูจืดค่ะ
อ๋อไหลบัวปูจืด